เจ็บกว่านี้กะแม่นตาย เพลงของเบียร์พร้อมพงษ์1 ล้านวิวแล้วพี่น้อง พบพ้อกับ PRADA PAZAB ไปแล้วในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันเนาะพี่น้องสำหรับ channel นี้ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง ช่องนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเราจะได้พูดคุยกันและก็เป็นหมู่กันนะพี่น้อง ใน channel นี้มีการเม้าท์มอยคนดังออนไลน์เม้าท์มอยหอยสังนะจ๊ะเนาะสำหรับ PRADA เองเนาะวันนี้ก็มาพูดเรื่องของเบียร์พร้อมพงษ์เพราะว่าเพิ่นมีเพลงพี่น้อง เป็นเพลงบอกว่าลูกทุ่งอีสานเนาะสำหรับผู้ชายเสียงดีได้หลายคนกะชื่นชอบแล้วก็เขาก็เป็น FC แล้วก็เป็นแบบนักร้องขวัญใจของหลายๆคน แล้วก็มีเพลงมาให้เราได้ฟังกันแล้วก็เพิ่นลงไว้พี่น้องในช่วงเดือนเมษาเนาะ มื้อนี้ก็บอกหน้าสดมากทุกคนวันนี้คือ PRADA หน้าสดมากเนาะก็คือเพิ่นลงวันที่ 8 เนาะวันที่ 8 เดือนเมษายน 2564 พี่น้องสำหรับเพลงนี้เนาะเจ็บกว่านี้กะแม่นตายนะก็คือได้100เขาเรียกว่า 1 ล้านวิวแล้วพี่น้องเนาะ1ล้านวิวแล้วพี่น้องประมาณ 1 ล้าน <laughs> ลด1 ล้านกว่าแล้วพี่น้องก็คือแบบจะล้าน2ล้าน3แล้วมั้งนี่เนาะเพราะว่า กา ได้คือลงช่วงวันที่ 8 เนาะมันก็ผ่านมาแล้วประมาณ 1 เดือนพี่น้อง 1 เดือนกว่าๆแต่ว่าทำให้เพลงนี้มาแรงมากก็คือมีการร้องเพลงและก็เรื่องของการแต่งตัวของเบียร์พร้อมพงษ์ก็โอ้ หล่อบาดใจเนาะรวมถึงก็จะมีฉากเนาะฉากในการร้องเพลงก็จะเน้นในส่วนของเบียร์แล้วก็มีฉากที่แบบเป็นแสงสีเสียงเนาะเอาได้ฟังกันพี่น้องเจ็บกว่านี้กะแม่นตายว่าซั่นมันจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็ลองไปฟังเบิ่งเนาะเพราะว่าเพลงนี้เนาะ PRADA ก็ไปศึกษามานิดนึงเนาะไปดูข้อมูลมานะทุกคนไปดูข้อมูลมาก็คือ คำร้องทำนองเนาะก็จะเป็นของคุณอำไพมณีวงศ์นะจ๊ะและก็ผลิตเพลงนี้นะก็คือเป็นค่ายของ เบียร์พร้อมพงษ์นั่นเองนะพี่น้องคือม่วนชื่นสตูดิโอเนาะเพิ่นมีค่ายม่วนชื่นสตูดิโอนะจ๊ะก็คือผลิตผลงานเพลงที่ให้เราได้ฟังกันนะมื้อนี้ก็มาแบบเราก็ต้องดูแลผิวด้วยเนาะเพราะว่าช่วงที่แบบ มันร้อนมากทุกคนเนาะเมืองไทยร้อนแฮงแต่ว่าน้ำมันมะพร้าว PRADA ก็ใส่ประจำอยู่แล้วก็คือทา ก่อนนอนจังซี้นะเนาะทาก่อนนอนทาคงทาแขนจังซี้พี่น้อง แล้วก็จะทาในส่วนของเส้นผมด้วยเพราะว่าอายุมากขึ้นผมก็จะร่วงโรยไปตามสภาพเนาะ ก็คือผมหงอกนั่นเองนะพี่น้องก็จะมีผมงอกนะแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าดูแลเนาะก็ต้องดูแลด้วยก็คือดูแลผมเกาผมนี่แหละ เป็นธรรมชาติพวกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจังซี่นะพี่น้อง นะผู้ใดที่ได้ฟังเบียร์พร้อมพงษ์แล้วก็ สามารถคอมเมนต์ได้ว่าเพลงนี้คุณชื่นชอบอย่างไรบ้างและเป็นจั่งใดแน่นำทรงนำเสียงหรือว่าเรื่องของการแสดงเนาะหน้ากล้องของเบียร์พร้อมพงษ์นำเป็นจั่งใดเนาะเรื่องของทำนองการร้องดนตรีเว้าให้ประดาฟังนำแน่แต่ว่าบอกได้เลยว่าเสียงเพราะดนตรีก็ปังนะพี่น้องเนาะ <laughs> นะก็คือมาถ่ายรายการช่วงเดึกเนาะพี่น้องเนาะกลางคืนจังซี่แหละก่อนเข้านอนประดาก็อยากทาผิวเนาะ ดูแลผิวไปด้วย เนาะเป็นแบบว่าทาแซลงเซรั่มไปนำนั่นแหละเม้าท์มอยด้วยทุกคนเนาะเม้าท์มอยด้วยอ่ะ เนาะเม้าท์มอย <laughs> เม้าท์มอยหอยสังเนาะผู้ใดเข้ามา เป็นเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนเก่าเนาะสามารถ ปักตะไคร่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ทางอีสาน ฝนบ่ค่อยตกเนาะตอนนี้คือประดาอยู่บนฝนบ่ค่อยตกกะอ่ะเนาะ ผู้ใดที่เสกมนต์ได้ก็ให้มันตกนี่เด้อเนาะตกทางอุบลเนี่ยผู้ใดเพิ่งหว่านข้าว นะอยู่หน้าประดาเพิ่งหว่านข้าวแต่ว่า ฝนบ่มีจักเม็ดพี่น้องหว่านแล้วฝนบ่มีเลย มันจะได้กินข้าวบ่ล่ะปีนี้ฮึ โอ้ยน้องบอกแล้วก็เหนื่อยใจ มันก็เดือนพฤษภาแหละพี่น้องจะเบิดเดือนพฤษภาแล้วจะสิ้นเดือนแหละเนาะกลางเดือนก็มาแล้ว จักหน่อยก็ว่าสิ้นเดือนแล้วมันจะตกตอนใดฝนนี่ฮึงงคือกันเนาะเพิ่นบอกว่า8 2หนว่าซั่นพี่น้อง8 2หนฝนมันก็จะหลาแน่ว่าซั่นอะรอคอยเพราะว่านาประดาบ่หลายดอก3ไร่กว่าเนาะ ก็เฮ็ดนาวงนาหว่านไปนะพี่น้อง ผู้ใดที่ชื่นชอบเบียร์พร้อมพงษ์เนาะก็ไปติดตามเด้อจ้ะเด้อไปติดตามผลงานเพลงบางคนบอกโอ้จะบ่มักดอกเนาะบ่มักก็อ่ะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ บ่มักก็บ่มักเนาะเฮาห้ามใจบ่ได้นะพี่น้องเฮาห้ามใจคนที่บ่มักคนที่ บ่มักได้เนาะก็ต้องแบบว่า ผ่านไป บางคนบอกว่าบ่มักดอกมีนั่นมีนี่ก็เนาะมักเสียงเพลงจ้า ผู้ใดถือว่าอยากได้เสียงพงเสียงเพลงเป็นเพื่อนคู่ใจ เฮาก็ต้องฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะฟังเพลงเบาๆจั่งซี้นะเมื่อประดาก็อ่ะฟังเพลงเมื่อใดแบบว่าบางทีก็เปิดเพลง ของเบียร์พร้อมพงษ์แหละเนาะในจูบอ่ะพี่น้อง <laughs> ก็ฟังเลยทั้งอัลบั้มโอ้ดีมากมายเนาะดีมากมายนี่คือถ้าเซรั่มก่อนนอนพี่น้องก็คืออยากจะบอกว่าอายุจะเข้าหลักสี่เราก็ต้องดูแลบ้างสินะ ตัวนี้เฮาก็ทานิดนึงน้ำมันมะพร้าวก็ทาซบทาเซ็ตไปพี่น้อง เนาะบ่ให้มันแตก นี่ ดีมาก มันเหลือกับ 2 in 1 ไปเลย ทาได้ทั้งหมดทั้งผิวทั้งผมทั้งปากทุกอย่าง everything ในร่างกาย กินก็ได้ <laughs> มะพร้าวตัวนี้กินก็ได้ กินเพื่อลดสัดส่วนเป็นว่าก็ลองกินเบิ่งนะพี่น้องนะ เสียงมันนี่ก็แบบว่าแหบๆเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวประดาไปเอาน้ำนิดนึงแล้วไม่กินนะพี่น้องเพื่อว่าเฮาได้เม้าท์มอยกันได้จะได้ม่วนขึ้นเนาะ เพราะว่าศิลปินนักร้องพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็คือเพิ่นก็ออกมาไลฟ์ซอกไลฟ์สดหลายขึ้นเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตไสอะนะเพราะว่าโควิดเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่เรือนอยู่ซานเบียร์พร้อมพงษ์ก็มีการไลฟ์ซอกไลฟ์สดเกิดขึ้นแล้วก็เฮ็ดซอกเฮ็ดสวนแล้วก็เฮ็ดครัวเนาะครัววินเทจไปเรียบร้อยอุ้ยงามๆพี่น้องมากไปส่อง <laughs> หลายๆคนก็มักว่าซั่นมักครัวกินน้ำจิบๆไปนะพี่น้องเนาะให้แบบเสียงมันแบบกังวานในจักหน่อยมันหันเสียงแหบแหบมากสินี่จังซี้นะกินไปเนาะช่วงไหนกินแบบว่าอะไรที่ดีท็อกร่างกายเนาะให้แบบสดชื่นเฟส <laughs> โอ้ยสวัสดีทุกคนเด้อที่กำลังเข้ามาบางคนก็มาเบิ่งปาดาเม้าท์มอยหยังว่าซั่นเม้าท์มอยหยังจ้าคือเว้าหลายแท้ก็บ่เข้าประเด็นแน่จังซี้นะคือช่องนี้เป็นแบบเม้าท์มอยคนดังออนไลน์เนาะเม้าท์มอยนำประดาก็เป็นของประดานำเนาะเหมือนมาพูดคุยกันนะทุกคนเนาะมาเว้าคุยกันก็คือดีใจเนาะดีใจกับเบียร์พร้อมพงษ์นำที่เพลงเนาะเพลงเริ่มมีคนฟังเยอะขึ้นเป็นล้านวิวแล้วพี่น้องเดี๋ยว2เดือนไป3เดือนไปก็5ล้านวิวจังซี้เนาะขอให้แบบว่าทะลุหลายๆล้านเนาะ100ล้านวิวเลยพี่น้องเนาะแบบว่าเยอะๆเลยเนาะเพราะว่าการที่ได้ฟังเพลงสิ่งที่เราว่ามักนักร้องผู้นี้และก็ชื่นชอบนักร้องผู้นี้ก็เบิ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแบบมื้อเว้นมื้อก็ได้แล้วแต่เราเหมือนหลายๆคนที่จะเข้ามาประดานี่แหละก็ดูปาด้าแบบเม้าท์มอยกันบางคนบอกว่าอยากฟังเสียงประดาก่อนนอนจังซี้ก็สามารถชมได้เนาะเหมือนเป็นรายการทีวีไปเลยกับ channel นี้ PRADA PAZAB นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เวลาเบิดเลยพี่น้องเนาะเวลาเบิดเวลาแล้วจะได้กับฝากทุกคนดูแลสของเด้อช่วงนี้พี่น้องต้องแบบว่าอย่ากาดอย่าตกเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องดูแลตัวเอง save ตัวเองไปหันไปนี่ก็สวมหน้ากากอนามัยเจลล้างมือเนาะผู้ใดที่ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็ดีใจนำเด้อนะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักนานๆอยู่กับพ่อกับแม่เนาะแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักดูแลท่านให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้รวมถึงตัวเราด้วยก็ต้องรักตัวเองเนาะดูแลตัวเองคือดูแลจิตใจ แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพนะพี่น้อง สิ่งสำคัญอีหลีเนาะ จิตใจก็ต้องดูแลเป็นที่หนึ่ง เรื่องของสุขภาพก็ดูแลเป็นที่หนึ่ง รวมถึงทุกส่วนของร่างกายต้องดูแลเขาด้วยเนาะ เฮาใส่ดูแล เขาใส่ชีวิตเขาแล้วเนาะ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีเช่นเดียวกัน รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินต่างๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้แบบไปแล้วพี่น้อง <laughs> เจอกันใหม่คราวหน้าเนาะ บ๊ายบาย PRADA เม้าท์มอยคนดังออนไลน์ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย